สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ ที่จริงดิฉันได้ยิน speech นี้ของนงกับนบมาตั้งแต่เขาขึ้นไลฟ์กันแล้วแหละ แต่ว่ามันยาวมากเลยขี้เกียจตัด พอดีน้ำตาลเปรี้ยวตัดมาไว้ให้ตรงช่วงสำคัญพอดี ก็เลยเอามาพูดถึงกันเป็นการพูดวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของสุเทพ แต่พูดออกมาแล้วมันทำให้เราเห็นอะไรบางอย่างในการกระทำของไอ้ขาหมูค่ะ
เขาว่า
พอยอดดูลดลงก็เหมือนกับไม่มีคอนเทนต์ พอไม่มีคอนเทนต์แต่ว่าไม่ยอมที่จะไปเหมือนกับว่าจริงๆประเด็นลึกซึ้งเนี่ยถ้าเราจับไม่ได้ก็ไม่ต้องไปจับ แต่ว่าประเด็นเหมือนกับเรื่องของการไปร้องเหมือนกับที่คุณนาทีไปร้องที่ดินอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการคือจะต้องตามประเด็นที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันเนี้ยไม่ต้องเอาประเด็นลึกมากแล้วก็เอาความมุมมองของเราเนี่ยไปใส่แล้วมันจะสามารถมีประเด็นที่จะคุยได้
เอาคนเลย อ่า
โดยไม่จำเป็นจะต้องไปมีปัญหากับเพื่อนก็ได้อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ว่าสิ่งที่ว่าน้องก็คิดว่า มันเป็นการคิดเองของ YouTube ท่านนั้นว่า ทำแบบนี้หรือว่าวิธีการแบบนี้น่าจะเป็นเหมือนกับว่าสร้างปรากฏการณ์ใหม่ไงพี่นก
แต่ก็คือ
เข้าใจไหมคือบางครั้งเนี่ยคือนงเข้าใจความรู้สึกเขานะเพราะว่าอันนี้ FC ฟังนงไปเรื่อยๆก่อนนะคะเพราะว่าบางครั้งฝ่ายตรงข้ามเนี่ยก็เคยว่าให้ YouTube ของเราว่าแม่งทำ YouTube ไอ้ทำคอนเทนต์แต่ละอย่างที่ทำให้ลุงถูกด่าใช่ไหมเหมือนกับบางเรื่องเห็นไหมสมัยก่อนไปอาจจะเหมือนกับเรื่องของวิทยุอะไรเงี้ยใช่ไหม
สวัสดีพี่จินตนา
แล้วก็หรือไม่งั้นก็ทำอะไรก็ตามที่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังแล้วมันก็เลยทำให้ลุงลำบาก YouTube ท่านนี้ก็อาจจะมองว่าการที่พวกเราเนี่ยไปทำYouTube หลายๆท่านเนี่ยไปสร้างประเด็นขึ้นมาเพื่อให้มันมีประเด็นเกิดขึ้นเนี่ยมันมีผลโดยอ้อมกับลุงพลอย่างเงี้ยเขาก็เลยมองว่ามันไม่น่าจะถูกต้องแต่ว่าในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้รู้ว่ามันมีการไปร้องจริงหรือเปล่าแต่เขามโนเขาคิดไปเองว่าไม่ได้มีการไปร้องจริงแต่เป็นการสร้างคอนเทนต์อย่างเงี้ย
อืม
มันก็เลยไปตัดสินคนอื่นเขาแล้วว่าเขาเนี่ยสร้างคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์หลอกลวงมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง ที่มันไม่เข้าใจกันแหละมันเป็นเรื่องทำให้
มันจะไม่ให้กำลังใจกันเองกันแหละ
แล้วบางทีเนี่ยนะ FC บางท่านนี้ก็จะบอกว่าเวลาทำอะไรก็ไม่ต้องพูดใช่ไหม แต่ว่าเหมือนกับคุณนาทีเวลาไปร้องเนี่ยนะไปร้องปุ๊บ ทนายบอกเลยนะว่าห้ามพูดอะไรเลยนะใช่ไหมเพราะมันมีผลในการร้องใช่ไหม
อืม ใช่
พอไม่พูดแล้วก็บอกว่าทำคอนเทนต์ไงเข้าใจไหม แล้วเมื่อไหร่จะมาแล้วอะไรเงี้ยไม่ทำจริงจะไม่ได้หลอกลวงใช่ไหมอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ทำงานลำบากเหมือนกันนะ
คือบางอย่าง เนาะในการทำข้อกฎหมายพวกนี้ คือจริงๆแล้วทนายทุกคนจะไม่ค่อยให้เปิดเผยข้อเท็จจริงข้อมูลเข้าไปสู่ระบบสื่อสารเพราะว่า เข้าไปสามารถที่จะไปถึงคู่กรณีได้แล้วเขาก็สามารถที่จะ
ใช่
เอาข้อบิดเบี้ยวตัวนั้นมาแก้ตัวนะครับผม
อืม
สิ่งต่างๆเขาจะค่อยๆคือเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเขาจับเขาฟังเราครั้งเดียวเนี่ยเขาจะจับใจความไม่ได้
ให้เขารู้ว่าเราทำอะไรนี่มันก็ลำบาก อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ออกสื่อเนี่ยเขาฟังได้เป็น10-20 ครั้งเลยนะครับผม
เขาสามารถในมารีรันฟังได้ทุกประโยคใช่ไหม
ทุกประโยคแล้วก็สามารถที่จะแกะประโยคต่างๆออกมาเพื่อที่จะ
เหมือน คุณแสงสวัสดีนะคะ
โต้ตอบเราได้นั่นคือสิ่งที่ ทนายกลัวนะครับเพราะว่าถ้าเกิดต่อสู้ขึ้นมาแล้วสามารถที่จะเอาคำเบิกความของเรามารีรันก่อนแล้วมาต่อสู้กับเรานั้นเราเสียเปรียบ
ค่ะก่อนอื่นที่ฉันจะเล่าปูพื้นนิดนึงนะคะนงกับนบเนี่ยทำไลฟ์นี้ขึ้นมา แล้วก็ช่องที่เขาพูดถึงโดยไม่กล้าเอ่ยชื่อคือช่องของสุเทพบ่งบอกถึงว่ากลัวจะโดนสุเทพด่าเพราะว่าอุทัยโดนจัดหนักมาหลายยกอุทัยโต้ตอบทีไรสุเทพก็จัดกลับทันทีไม่รีรอนงกับนบคงจะกลัวปากสุเทพนั่นเองก็เลยไม่ค่อยกล้าจะเอ่ยชื่อเขาเท่าไหร่แต่ฟังแล้วรู้ได้เลยว่าเป็นการพูดถึงสุเทพที่ว่าสุเทพเนี่ยไม่มีพื้นฐานทางกฎหมายไม่มีพื้นฐานอะไรทั้งสิ้นแต่มานั่งวิจารณ์บ้าๆบอๆผิดๆถูกๆก็เลยทำให้ยอดวิวเนี่ยลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอยอดวิวลดลงแทนที่จะไปหาคอนเทนต์หรือไปหาอะไรทำที่ดีกว่านั้นก็กลับมาเป็นคอนเทนต์ที่จ้องจับผิดพวกเดียวกันเอง ก็คือมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของไอ้ขาหมูที่ไอ้ขาหมูโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของสทก.จริงๆเนี่ย สุเทพ ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องสทก.เนี่ย เขาไม่ได้เน้นว่าไอ้ขาหมูมันทำคอนเทนต์นะคะแต่ส่วนหนึ่งที่สุเทพ พูดแล้วก็วิจารณ์ก็คือว่าไอ้คอนเทนต์เนี้ยมันได้ประโยชน์ไหม มันไม่ได้ประโยชน์กับไอ้พวยอีเถิกเลยเพราะว่ามัน ไม่น่าจะไปทำอะไรได้แต่มันไป ทำร้ายชาวบ้านทั่วๆไปด้วยความเป็นอยู่ของชาวบ้านที่เขาอยู่กันมาอย่างนั้น ไม่ได้มีอะไรเสื่อมเสียคือถึงจะมีการ อีกคนนึงได้ที่ทำกินและแบ่งให้อีกคนนึงไปช่วยทำกินเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการรุกป่าเพิ่มมันไม่มีใครเสียมีแต่คนได้เขาไม่ได้รุกป่าเพิ่มนะคะแต่เขาแบ่งที่ทำกินให้กัน ช่วยกันทำช่วยกันสร้างประโยชน์ สุเทพมองตรงนี้มากกว่าแต่นงกับนบมาเน้นว่าสุเทพเนี่ย ไปใส่ความใส่ร้ายไปตัดสินใจไปแล้วว่า ไอ้ขาหมูมันทำแต่คอนเทนต์ไม่ได้ไปร้องเรียนจริงๆตรงนี้โทษสุเทพไม่ได้หรอกค่ะเพราะไม่ใช่เป็นสุเทพคนเดียวที่คิดอย่างนั้น ดิฉันว่า ทุกคนคิดตัวคุณเองก็คิดถึงพยายามจะพูดว่าที่ยังไม่มีเรื่องที่ไอ้ขาหมูไม่พูดอะไรไม่ชี้แจงรายละเอียดออกมาเป็นเพราะว่าทนายสั่งห้ามไว้ถ้าร้องเรียนแล้วพูดมากจนเกินไปไอ้คำพูดพวกนั้นอาจจะย้อนเข้าตัวเองได้เวลาคนที่ถูกร้องเรียนเข้าไปแก้ต่างอาจจะถูกนำมา เข้า เป็นการแก้ต่างได้ มันอาจจะเข้าเนื้อตัวเอง เราก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วไปร้องเรียนอะไรยังไง คือไม่มีรายละเอียดตรงนั้น ต้องปกปิดเอาไว้ตามคำที่ทนายของไอ้ขาหมูแนะนำ คือพูดให้น้อยที่สุด แต่ดิฉันบอกว่าการที่นงกับนบเนี่ยมานั่งบอกว่าไอ้ขาหมูเนี่ยมันปิดเรื่องเพื่อที่จะ เซฟการร้องเรียนอันนั้น คุณไปแหกตาดูไอ้ขาหมู ก่อนที่จะไปว่ามันจะไปร้องเรียนน่ะมันพูดมาก่อน3 วัน ทำคอนเทนต์ไม่ต่ำกว่า50คลิปนะคะบอกเลยว่าคอนเทนต์สทก.ที่มันทำเนี่ยไม่ต่ำกว่า50คลิปถ้าทำคลิป50คลิปเรื่องสทก.แล้วคุณบอกว่าที่ไอ้ขาหมูปิดปากเงียบเป็นเพราะต้องการจะ save ให้เรื่องร้องเรียนประสบความสำเร็จ50คลิปนี่เรียกว่าปิดปากเงียบเหรอคะ ถามหน่อย คุณเองก็เห็นแต่และคุณเองก็รู้สึกว่ามันเป็นการทำคอนเทนต์นั่นแหละมันคงไม่ไปถึงไหนหรอก เอาหนังสือไปยื่นเท่านั้นเองไม่ได้ไปคุยกับผอ.อย่างจริงจัง คุณก็รู้ตรงนี้ แต่คุณต้องการที่จะ ตำหนิสุเทพต้องการที่จะตีสุเทพว่ากันเถอะแต่ไม่กล้าเอ่ยชื่อเขานะ ใจจิ๋มมดจริงๆสองผัวเมียคู่นี้ ไม่กล้ากับสุเทพไม่กล้าเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อนางยานเอ่ยชื่ออียานเนี่ยเอ่ยได้เอ่ยชื่อดำแจ๊ะนี่เอ่ยได้น้าแป้งเอ่ยได้แต่กับสุเทพไม่กล้าค่ะกลัวปากสุเทพ โอ้โหเป็นทนายที่ใจเสาะจริงๆใจปลาซิวมากกระจอกสัตว์ว่างั้นเถอะ ก็พยายามจะมาบอกว่าที่เราไม่ได้รู้เรื่องการร้องเรียนมีการอะไรคืบหน้าอะไรไหมเป็นเพราะว่าเขาต้องการจะเซฟการร้องเรียนเอาไว้เดี๋ยวกลัวว่า อีกฝั่งตรงข้ามจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ดิฉันว่า ตลกค่ะ ตลก เป็นการต้องเรียกว่าตอแหลเลยนะ ตอแหลบิดเบือนเพื่อช่วยพวกตัวเองแล้วก็ save หน้าตัวเองไว้เพราะตัวเองสนับสนุนก็เต็มที่ แต่ตอนนี้เหมือนกับรู้สึกว่าเฮ้ย คอนเทนต์นี่หว่าแต่ก็ไม่กล้าพูดเพราะถ้ายอมรับว่านี่เป็นคอนเทนต์ตัวเองก็น่าแหกแปลว่าตัวเองโง่เป็นควายถูกพวกเดียวกันหลอก นี่แหละค่ะคือจุดที่มีคนมาถามดิฉันว่าทำไม จำเลยสองผัวเมียเป็นแบบนี้ทำไมยังมีคนรักมีคนเชื่ออยู่ save หน้าตัวเองค่ะ คนแบบอุทัยคนแบบนงแบบนบเนี่ยมีเยอะค่ะ รู้ แต่อะไรที่ไม่ดีก็จะไม่พูดแกล้งไม่พูดเพราะอะไรเพราะยังได้ผลประโยชน์อยู่ค่ะ ยังได้ผลประโยชน์ พวก YouTube ที่รู้อะไรแต่ไม่พูดนั่นก็คือผลประโยชน์ส่วนพวก FC ที่ไม่ได้เป็น YouTube พอเริ่มรู้สึกแต่ไม่พูดอะไรยังหลับหูหลับตาเพราะอะไร เพราะถ้าไปยอมรับว่ามองคนคนนี้ผิดแปลว่ายอมรับว่ากูเนี่ยโง่ถูกมันหลอก เพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็ยังหลับหูหลับตาเชียร์กันต่อไป แบบเดียวกับนงกนพเริ่มรู้แล้วว่าไอ้หมูหันที่ได้แดกฟรีเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นพิษขนาดไหนเริ่มรู้แต่ก็ยังต้องหลับหูหลับตาช่วยแก้ให้เพราะไม่งั้นตัวเองจะกลายเป็นควายเขางอกถูกเพื่อน ทีมเดียวกันหลอก ใช้ หลอกให้โปรโมท นี่แหละค่ะคือสาเหตุที่นงกับนบต้องออกมาตำหนิสุเทพทั้งๆที่รู้ว่าการไปร้องเรียนที่ป่าไม้เรื่องสทกน่ะเป็นคอนเทนต์ของไอ้ขาหมูล้วนๆตอนนี้มันไม่สนใจจะพูดถึงพอจะพูดถึงเดี๋ยวมันก็จะอ้างคำของนงกับนกว่าทนายบอกไม่ให้พูดเดี๋ยวจะเสียผลประโยชน์ หากินกันคือคนหนึ่งเซตหน้าตัวเองไม่อยากเป็นควายให้คนเห็นว่าถูกไอ้ขาหมูหลอกอีกคนหนึ่งก็ใช้ ประเด็นความน่าเชื่อถือของควายสองผัวเมียเนี่ย มายืนยันการกระทำของตัวเองว่าที่ฉันไม่พูดเป็นเพราะไอ้ควายสองตัวเนี่ยมันบอกอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมคะในที่สุดก็เป็นควายถูกเขาหลอกใช้อีกจนได้นงกับนบ